สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆเรื่องหนึ่งเลย นั่นก็คือ ต้นตอของประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตของเราเนี่ย แท้จริงแล้วมันมาจากที่ไหนกันแน่ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย หลาย ๆ ครั้งเราจะได้ยินคำแนะนำว่าให้กลับมาแก้ที่ใจของเราเอง แล้วทำไมล่ะคำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นการเดินทางของเราในวันนี้ งั้นเพื่อจะหาคำตอบกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย กับแนวคิดที่ว่า ใจเนี่ยแหละ คือต้นกำเนิดของทุกสิ่งที่เราได้พบเจอ และคำตอบที่เรียบง่ายที่สุด แต่ลึกซึ้งมากๆ ก็คือ เพราะว่าใจคือต้นทางของทุกสิ่งนั่นเองครับ มันเป็นเหมือนกับฟิลเตอร์ด่านแรกเลยนะ ที่ทุกๆประสบการณ์จะต้องผ่านเข้ามาก่อนเสมอ และนี่คือแก่นความคิดที่เราจะมาขยายความกันต่อจากนี้ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนที่ 2 เพื่อจะเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกว่า โลกที่เราเห็นและรับรู้อยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่แค่ความจริงภายนอกเพียวๆนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ใจของเราตีความขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเลย ลองนึกภาพตามนะครับ น่าสนใจมากเลย คนคนเดียวกันพูดประโยคเดียวกันเป๊ะๆเลยนะ แต่ทำไมบางครั้งเราฟังแล้วก็เฉยๆ แต่พอเป็นอีกครั้งหนึ่งเรากลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟซะงั้น นี่แสดงให้เห็นชัดเลยนะครับว่า ตัวแปรจริงๆ เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดภายนอกเลย แต่อยู่ที่สภาวะใจของเราในตอนนั้นต่างหาก หรือลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ของชิ้นเดิมเลย วางอยู่ตรงหน้าแท้ๆ วันก่อนเราเห็นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ แต่พอมาวันนี้ โอ้โห กลับอยากได้ขึ้นมาอย่างรุนแรงเลย เห็นไหมครับว่า ความอยากเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัววัตถุเลยนะ แต่มันเกิดขึ้นจากใจของเราเองนี่แหละ ที่เข้าไปปรุงแต่งความรู้สึกขึ้นมาในตอนนั้น ตัวอย่างสุดท้ายนี่ยิ่งตอกย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ คือเหตุการณ์เดียวกันแท้ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ มันอาจจะกลายเป็นโอกาสทองสำหรับคนหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันมันกลับเป็นปัญหาใหญ่สำหรับอีกคนหนึ่งไปเลย นี่คือหลักฐานชั้นดีเลยครับว่า โลกความจริงของเรา มันถูกสร้างขึ้นจากการตีความของใจเราเองจริง ๆ ดังนั้นนะครับ จากตัวอย่างทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย มันก็สรุปได้ด้วยประโยคนี้เลยครับ ความสุขหรือความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจที่รับและปรุงแต่ง โอ้โห เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ ทีนี้พอเราเริ่มเห็นภาพแล้วว่าใจทำงานยังไง เรามาต่อกันในส่วนที่ 3 เลยดีกว่าครับ ซึ่งจะอธิบายถึงเหตุผลแบบเป็นเหตุเป็นผลเลยนะ ว่าทำไมการหันกลับมาจัดการที่โลกภายในของเราเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลที่สุด แล้วเหตุผลหลักๆ เลยที่บอกว่าทำไมเราควรแก้ที่ใจเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน คือ 1. ใจเป็นเจ้าของทุกประสบการณ์ 2. เราแก้โลกภายนอกทั้งหมดไม่ได้ และ 3. ใจคือที่มาของความยึดติดทั้งปวง ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในสไลด์ถัดไปครับ เรามาเจาะลึกกันทีละข้อนะครับ ข้อแรกเลยคือทุกอย่างที่เราเห็น ได้ยินหรือสัมผัสเนี่ย มันต้องผ่านใจก่อนเสมอ และข้อ 2 ซึ่งสำคัญมาก ลองคิดดูสิครับว่าการจะไปบังคับให้โลกทั้งใบหรือคนทุกคนเป็นไปตามใจเราเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยจริงไหมครับ แต่สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้แบบ100%เลยก็คือการรับรู้ของเราเอง และสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโลภหรือความหลงเนี่ย มันไม่ได้มาจากไหนเลยครับ นอกจากใจเราเองที่เข้าไปยึดติดกับสิ่งต่างๆ นั่นเอง อ๋อ และนี่เป็นจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลยนะครับ การที่เราหันกลับมามองที่ใจตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่การไม่สนใจโลกรอบข้าง หรือเป็นคนเห็นแก่ตัวเลยนะ แต่จริงๆ แล้วมันคือการแก้ปัญหาที่ฉลาดที่สุด เพราะเรากำลังเข้าไปจัดการที่ต้นตอของปัญหาโดยตรงเลย โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งจะพูดถึงผลลัพธ์ที่มันสุดยอดมาก ๆ ที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราสามารถเปลี่ยนแปลงจากภายในได้สำเร็จ และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เมื่อใจเราเป็นอิสระจากการปรุงแต่งและความยึดมั่นถือมั่นได้แล้ว โลกทัศน์ของเราจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และที่มันน่าทึ่งมากๆก็คือ การเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นข้างในตัวเราเองล้วนๆเลยค่ะ แม้ว่าสถานการณ์ภายนอก ผู้คนรอบข้าง หรือเหตุการณ์ต่างๆ เนี่ย อาจจะยังคงเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยแม้แต่นิดเดียว และสุดท้ายมันก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า ถึงแม้โลกรอบตัวจะยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ตัวเราเองก็จะไม่กลับไปเป็นทุกข์ในรูปแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว จริงไหมล่ะครับ